ลงทุนอสังหาจนถึงขั้นเจ๊งหมดตัวเป็นไปได้ไหมครับคำถามนี้ต้องขอตอบตามตรงว่าเป็นไปได้นะครับและคนส่วนใหญ่ที่เจ๊งเป็นเพราะเรื่องราวเหล่านี้เรามาฟังกันนะครับข้อแรกคนที่เจ๊งมักจะไม่มีความรู้ในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ครับคือลงทุนไปโดยที่ตัวเองไม่ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่ลงทุนอยู่เลยและส่วนใหญ่มักจะจบลงโดยคำว่าเจ๊งไม่เป็นท่าครับแบบที่2นะครับลงทุนด้วยความโลภครับคือเห็นผลตอบแทนดีเลยคิดว่าน่าจะลงทุนครับและก็มักจะเพิ่มเงินลงทุนตามไปโดยที่ไม่รู้ตัวสุดท้ายเป็นยังไงครับเจ๊งไม่เป็นท่าเหมือนกันครับและข้อที่3ครับสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆเลยคือไม่ได้รับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจครับทำไมถึงพูดแบบนี้นะครับคือบางครั้งเราลงทุนตามคนอื่นแล้วพอถึงเวลาจะต้องมานั่งบริหารจัดการหรือแก้ไขปัญหานั้นๆเนี่ยเราไม่อยากที่จะรับผิดชอบเรื่องราวเหล่านั้นเองจนกลายเป็นที่มาของคำว่าทิ้งแผนการลงทุนหรือสิ่งที่ริเริ่มไปไว้อย่างนั้นจนกลายเป็นคำว่าเจ๊งในตอนสุดท้ายนั่นเองครับ3อย่างเนี้ยมักจะเกิดขึ้นบ่อยลองทบทวนกันดูและถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นใครที่ออกอาการมากกว่านี้และทำให้เจ๊งแบ่งปันและคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับถ้าเกิดชอบเนื้อหาที่แบ่งปันนะครับก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์มีข้อคิดเห็นอะไรมาคอมเมนต์และแบ่งปันกันได้นะครับ
Wow.